ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ
<laughs> คือเกมนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า The Looker นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นแล้ว แล้วก็อีกหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเคยเล่นไว้เมื่อโคตรนานนานแสนนานมาแล้วนะครับ เล่นไป EP เดียวแล้วก็ขี้เกียจเล่นแล้วนะครับ แต่เกมนี้มันสนุกนะ ก็คือมันเป็นเกมคล้ายๆกับ puzzle นะครับ แก้ปัญหาปริศนาไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เกมนี้ต่างจากเกมอื่นก็คือเกมเนี่ยมันกวนตีนมากนะครับกว่าที่เราจะกระเสือกกระสนออกมาจากปราสาทนี้ได้เนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ แต่เอาละในเมื่อเรากลับมาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดู EP 1 สามารถกดดูได้ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนิ้วมันจะชี้ตรงไปตรงนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครดูแล้วหรือว่าขี้เกียจดูแล้ว EP 1เนี่ยก็มาดู EP 2 พร้อมกันได้เลยนะครับแหมแต่เพิ่งจะออกมาจากปราสาทกูต้องเข้าไปในเขาวงกตอีกแล้วล่ะเนี่ย แล้วยังไงแล้วผมต้องทำยังไงนะ อันนี้ลืมแล้ว เหมือนเราจะต้อง โอ้ <laughs> คือคุณเห็นไหมว่ามันไม่มีทางออกเนี่ย ทุกทางเนี่ยมันไม่มีทางออก แล้วมึงจะให้กูไปไหนเอ้ย E E S ใช่เปล่า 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 มีตัวอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว แล้วมันยังไงล่ะ จริงๆมันต้องมีคำว่า start ไป end หรือเปล่า ก็คือลากจาก start ไปที่ end ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> เราอ้อมเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ <laughs> กูจะเข้าไปยังไง เฮ้ย หรือว่าไอ้พวกนี้คือ start และ end เป็นไปได้ไหม คือเราจะต้องหาคำว่า start กับ end อ่ะ อันนี้มันไม่มีคำว่า start กับ end เลย ไม่เห็นมีเลย อ๋อ นี่ไง S ไป E ชัวร์เลย โอเค E ตรงนี้นะ E ไป S ไง E N S start แหมเรานี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอานี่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 เต็บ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 ผมว่านี้ถูก ผมว่าทางนี้ถูก อ้าว มันยากมากเลยนะ นี่ขนาดอันแรกนะเนี่ย EP 2มันจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่กันเทียวเนี่ย เราต้องไปไหนครับ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องไปดูแผนที่ ไม่ต้องดูมันหรอก จะไปดูทำไมแผนที่อ่ะ เกมนี้มันต้องเดินโง่ๆถึงจะถูก ว่าแต่เราต้องใช้ความโง่แค่ไหนกันเชียว ถึงจะผ่านด่านนี้ไปได้ คุณว่าผมหลงหรือยัง เรียบร้อย <laughs> หลงจริง แล้วทำยังไงล่ะทีเนี้ย นี่สำรวจแทบจะทุกที่แล้วนะ ไม่มีอะไรเลย จะทำยังไงดี มันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย เป็นสวนครับ ตรงนี้ไม่น่าเกี่ยวหรอก แต่ว่าเกี่ยวแน่ๆแหละอีสวนเนี้ย เชื่อเลย มีอะไรเขียนอยู่ที่ตูดหรือเปล่า ไม่มี เอาละ เราก็ค่อยๆเดินมาตรงนี้ ข้างหน้านี้ต้องมีอะไรกับ start กับ end แน่นอน เฮ้ย นี่ไง restart restart คืออะไร restart คือ end ไป start คือเราจะต้องลูดผ่านอีสองอันนี้ก่อนด้วยหรือเปล่า ถูกไหม แล้วถ้าไม่ลูดล่ะ มันจะผ่านไหม อาจจะไปเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ไม่ได้ ไม่ได้ แสดงว่าต้องลูดผ่านอีสองตัวนี้ด้วย เส้นมันตัดกันไม่ได้ปะวะ น่าจะไม่เกี่ยวนะ เรียบร้อย ผมว่าเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ IQ สูงเหมือนกันนะ <laughs> End ไปสตาร์ทหรอ แล้วทำยังไง อะซึบอะซึบอะซึบ อันนี้ไม่น่ายากนะ อ้าว อ๋อ มีขีดขีดหนึ่งที่มันยังไม่ได้ ต่อไปอันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไร อ้าว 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 เอ้ย อะไร หรือว่าต้องวาดรูปนาฬิกาทราย ใบ้ได้ไหม มีใบ้ไหม คำใบ้อะ มันต้องลากยังไง เอ้า มันผ่านได้ยังไง มันผ่านได้ยังไง พระเจ้า อะแม่นางฟ้า ช่วยบอสหน่อย ช่วยตอบบอสหน่อย มันผ่านได้ยังไง รอบนี้เราจะต้องจะเดาแล้วกันว่ามันจะต้องลากแบบปกติ ก็คือไม่มีอะไร ผิดพลาดอะไรตรงไหน อ้าว เส้นหลุด โอเค สวย สติลดิทำไมมันเหมือนมันเริ่มใหม่เลยอ่ะ ฮะ อ้าว แล้วไงต่อ อย่าบอกนะว่าเขาให้เรามาเล่นเฉยๆอ่ะ ไม่จริงอ่ะ แกทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้ฮึบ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 เอ๊ะฮึบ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 อะลึบอะลึบปึ๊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 บตอนนี้ผมหลงกันในคำว่ากดอีกแล้วนะครับ เฮ้ย start to end
Go on, get. Don't look at me.
ให้ไปต่อเลยเหรอ โอเค ขอโทษ เป็นลายหินเฉยๆเฮ้ย นี่ห้องเล่นเกม นี่ลากไปไหนเนี่ย ห้องเล่นเกม มี S E S E อะไรอยู่ในนี้ไหม S E อ่ะ S กับ E อ่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไม่มี The next S E อ่ะลาย S E อ่ะ ได้จริง อ้าว โอ้ SE เอาแล้วเราจะลากยังไงล่ะ ในเมื่อมันตัน SE อยู่อะ เราต้องครอบเหรอ ครอบอันตัวนี้เหรอ ครอบ SE เอ้าไม่ได้ บรรลัยแล้ว เริ่มใหม่ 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 เออ เริ่มใหม่ ลากแบบ ห่างๆ อ๋อ เออเจ๋งอยู่นะอันนี้ เราต้องค่อยๆลากแบบประหยัดพื้นที่อ่ะ เอาง่ายๆ ใช่ปะวะ เฮ้ย อ๋อ โอเค ลากมาลูก ลากมาลูก ลากตรงๆ ตรงๆ อย่าไปกินพื้นที่คนอื่นเขา โอเค สวยงาม โอเค เรียบร้อย ติด เราต้องลงลากขึ้นไปแล้วก็ไปทางนี้ เริ่มใหม่ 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 เออ เอาสิวะ กินขอบ กินขอบอย่างเดียว กินขอบอย่างเดียว เดี๋ยวเราเก็บขอบก่อน โอเค มันจะได้ไม่โผล่ขึ้นมา ติ๊งหน่อง เฮ้ย โคตรเวอร์ โคตรเวอร์ กินขอบ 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 กินขอบขึ้นมา ติ๊งหน่อง สวยงาม กินขอบ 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 ซึบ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  เออ กูต้องจำเหรอเนี่ย อันที่หนึ่งลาก มันเล่นยากมากเลยอะดัดเนี้ย เฮ้ย ผ่านแล้ว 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 ตามเส้น เอาเส้นไปไหนวะ เส้นขึ้นไปข้างบนเหรอ เซิร์ฟเส้นมานี่ เส้นมานี่ ลากขึ้นมาข้างบน โอ้ ประตูเปิด ประตูเปิดแล้ว โอ้โห มีเกมให้เล่นด้วย มีเกมให้เล่นด้วย อะไรเนี่ย Ponytail Thanks a lot Mac Edition อ้าว Start End เฮ้ย เอา ไม่ใช่ดิ ต้อง S ไป E เฮิบ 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 เกมบ้าเลยเนี่ย เฮิบ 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 นี่ เฮิบ เฮิบ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮิบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว คล้ายๆทำเป็นเกมยิงปืนแต่ไม่ยิงปืนเป็นลาก SE เอา เชี่ยอะไรปะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโคตรยากโคตรยากโคตรยาก กูเข้าใจแล้ว เออเอาสิวะ เอาสิวะ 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 เฮ้ยเราเอาจัด เฮ้ยเราจะสู้มันไม่ได้จริงๆหรอวะ มาสิ SE อยู่นิ่ง เจ้าศัตรูร้าย เฮ้ยเกือบแล้วเฮ้ยเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกสอง แตกสาม แตกสี่ เข้าไปเข้าไป อ้าวเราชนะนะฮะเราชนะนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะแตกไปหลายหลายส่วนก็ตามอันนี้คืออะไรน่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟหรือเปล่า ลากออกไปแล้วก็ไปที่ E น่าจะปกตินะอันนี้ เฮ้ยแล้วนี้ล่ะ โอเค เราลงมาข้างล่างแล้วเมื่อกี้คือปั่นไฟ ไปไหนเหรอ มันยิงไปไหนวะเฮ้ย นี่คือเครื่องอะไรอ่ะ ยิงไปไหนอ่ะ ไอ้เครื่องนั้นมันชี้ไปทางนู้น มันจะเกี่ยวอะไรอ่ะ <laughs> มันจะเกี่ยวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงมันยิงเซเลอร์ <laughs> เลเซอร์ไปแล้ว ยิงไปไหนอ่ะ หรือว่าเราต้องไป ผมว่าเราต้องไปทำอะไรกับอีเครื่องนั้นสักอย่างแน่เลยนะครับไม่น่าเกี่ยวกับตรงนี้หรอกเฮ้ยนี่ไงมันยิงเลเซอร์ไปที่ตรงนู้นแล้ว อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง SE เปิดประตูให้หน่อย เรากลับมาสู่ห้องวาดรูปอีกแล้วครับเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ วุ้ย วุ้ย โอ้ บ้าเลยวะเนี่ย
5 minutes later.
ขออนุญาตไปดูเฉลยคือผมไปดูเฉลยมาแล้ว แล้วผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันคืออะไรผมจะไปที่พระจันทร์ก่อนเขาบอกให้ไปที่พระจันทร์เสร็จแล้วก็ไปที่ไหนกูดูเลยไปที่ อันนี้ไปที่อันขวาสามเหลี่ยม แล้วก็ไปที่ รูปใบไม้แล้วก็ไปนาฬิกาทรายใบไม้นาฬิกาทรายไหนวะในใบไม้ใบไม้ได้อยู่มั้งแล้วก็นาฬิกาทราย แบบนี้ได้ไหมเนี่ยนาฬิกาทรายแล้วก็ไปที่ ลูกธนูแล้วก็ไปที่สามเหลี่ยมเอ้ยแล้วก็ไปที่สามแฉกโอเคแล้วไปที่เอ็นเลยโอ้ยเอาใหม่เอา ใจเย็นไอ้หนุ่ม แล้วก็ไปที่สามแยก แล้วก็ไปที่ E มันมีเหตุผลอะไรเหรอ ผมอยากรู้แค่นี้แหละ ตรงไหนที่เป็นเหตุผลเนี่ย ฮะ เฮ้ย SE นี่ อ้าว ไปไม่ได้ แสดงว่า มึงลากได้ กูก็ต้องลากได้ ต้องลากไปไหน ต้องลากไปไหนเนี่ย หรือเราต้องเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนมุมมองหรือเปล่า เปลี่ยนมุมมอง หรือมันมีตัว S ตัวอื่นหรือเปล่า ไม่มี อ๋อ ไม่เกี่ยว สุดท้ายก็ต้องเป็นมุมมองนี้ แสดงว่าเราต้องลาก E ลาก S S S เนี่ย ลากขึ้นนี้ได้ แล้วก็ลากขึ้นมันนี่ เอา เอาใหม่ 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 S ลากมา S ลากมานี่ อ๋อ โอเค แล้วก็ลากมานี่ แล้วก็ลากมานี่ เอาค่อยๆลากไปแล้วกัน เอา เซิร์ฟ ติดได้อยู่ ได้อยู่ มาแล้ว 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 มานี่ มาถึงนี่ มาถึงนี่ ก็ว่าทำไมของมันวางเรียงกันแปลกๆนะครับ นี่คือเหตุผลสินะ ก็ลากขึ้นไป โห เวอร์มาก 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 โอ้โห
The Obelisk of Knowledge. The Obelisk of Knowledge. The stones of reflection. Stones of reflection.
ฮะ กูไม่ได้วาดรูปดี
Oh wait, it's a giant cow.
จบแล้วครับ นี่คือตอนจบของ The Looker ที่ผมคิดว่ามันอีกนานเลยนะกว่าจะจบ แต่ว่าสุดท้ายเราก็เล่นจนจบได้นะครับ และนี่คือ The Looker EP ที่ 2 นะครับ นี่ขนาด EP ที่ 2 นะ ยังวุ่นวายขนาดนี้นะครับ แต่ไม่มี EP ที่ 3 แล้ว เฮ้ย หรือว่าเราเล่นมา 3 EP แล้ววะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกับ The Looker นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องBosChooแบบเป็นพวกเดียวกันด้วยนะครับ ส่วนใครอยากที่จะคอมเมนต์อะไรนะครับ เกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่ามีอะไรที่ผมพลาดไปหรือเปล่า ก็คอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกันนะครับ และเพื่อนๆมีเกมอะไรที่น่าสนใจนะครับ ตลกๆหรือว่าน่าเล่นน่าเล่นแบบนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันแนะนำมาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ดังนั้น The Looker และผมBosChooจะต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ